สวัสดีทุกคน
เงียบ
ว่างานด่วน
นัดที่ได้เจอน้องอะค่ะ
มีงานวิ่งไงมีงานวิ่งอันหนึ่งวันที่เท่าไหร่อ่ะ
สี่
สิบสี่เลยเหรอโหไกลเหมือนกันนะแล้วอีกงานหนึ่งนะครับ
ไม่รู้
ไม่มีแล้วเหรอ
เขาบอก
ไม่มีงานเลยวะ
หาหน่อย
สู้เขาไม่ได้แล้วล่ะ
ทุกคน
เออ สู้เขาไม่ได้แล้วล่ะ
เดี๋ยวเสียหายหลายวันมากเลยเรามัน เรามันนานไงกว่าที่จะแบบ recovery อ่ะ
ชมชะ
ข้างหลังลงเลยนะคะ
เอ่อเอ๊ะแล้วสรุปว่าคนที่มาวันนี้ได้ปกเข็มครบยัง
ยัง
ไม่ครบ
ได้แล้ว
อันนี้ไม่ได้
ไม่ครบ ไม่ครบ
จริงเหรอครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ตอบแทนพี่โมไง
เดี๋ยวพี่เจมส์แจกไง
ตอบแทนพี่โม
อ่าเดี๋ยว
พี่เจมส์จะแจกใช่ปะ
เดี๋ยวลงชื่อ
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยววัน เดี๋ยววันที่ เดี๋ยววันที่ที่ไหนอ่ะสิบสี่เดี๋ยวขนไปไว้หลังหลังรถให้
แล้วเซ็นตรงนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวเซ็นให้เลยปั๊บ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 เลย
โอ้ตีสี่เดี๋ยวสี่จะไปตีสามเนี่ย
เออมันต้องเซ็นหลังหลังวิ่งเสร็จอยู่แล้วแหละแต่วิ่งที่กันขนาดก็ดีนะ
เจมส์
ครับ
เจมส์ที่เดินก็เหนื่อยแล้วว่าเจมส์
ครับ ผมลงสิบครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อเต็มลงสิบใช่ปะ
พอๆกันครับพอๆกันที่ขึ้น
ดำนิดนึงคนออก
คิดถึงคิดคิดคิดถึงฉันไหม
ถึงถึงสิ
คิดถึงฉันไหม
ไม่คิดถึงจะมาเหรอ
เจมส์เราคิดถึงพวกเราเปล่า
เออ
ปีนี้ปีนี้
ปีนี้คือปีที่เท่าไหร่ครับสิบสิบเอ็ดแล้วสิบสองสิบเอ็ด
เอ็ด
ปีละ
โอ้อายุเยอะเนาะ
ใช้ได้จริงนะไม่แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเราแบบเอาแบบภาพอะไปเทียบแบบย้อนย้อนกันอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวไปทำให้
คือหล่อขึ้นเรื่อยๆทุกปีทุกปี
แกมป่อง
แต่ว่าตอนแต่ว่าตอนแรกมันแก้มป่องไงแล้วแบบค่อยๆหล่อขึ้น
แก้มป่อง
หล่อจ้ะหล่อหล่อ
โอ้โหแล้วไม่แบบ
โอ้ยทำไมคุณละเมศทำไมมันสั้นอย่างนั้นล่ะ
อืม
ทำไมหน้า
คือคือคือคุณคือคุณละเมศบอกว่า
แต่ตอนนั้นตอนนั้นคือหล่อนะ
หนักเลยหนักเลย
ตอนนั้นคือหล่อแล้ว
อันนั้นหล่อแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่แต่ดูตอนนั้นโคตรหล่อเลย
ใช่ตอนนั้นคือหล่อไง
แต่ดูตอนเนี้ย
อันนั้น อันนั้นคือหนักสุดในชีวิตแล้วอะ
ตอนนี้หล่อ
ทำไรเหรอ
เฮ้ยทำไรน่ารักนะ
เฮ้ย คุณละเมศบอกว่าอ้วนสุด
ทำลายยังดูอยู่
แต่ว่าเอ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 าเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ปฏิทินเดี๋ยวผมเอาเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยครับเอาสิครับ
เรามีหลักฐานนะ
ไปวิ่งที่งานเอ่อ GTB ครับปาร์ครันครับสวนสวนรถไฟครับสวนจตุจักรแล้วก็สวน
สวนภูผาสวนเบญจสิริ
ภูผาด้วยเหรอ
ใช่
เอาเขาเปิดติดกันแล้วเหรอไม่ได้วิ่งงานเลย
สี่สวน
สี่สวนเลยเหรอ
เออ แต่ก็อยู่วงนั้นแหละ
มันน่าจะยังสมัครวิ่งได้นะ
เดี๋ยวพี่นอนรอนะ
ครับเราเจอได้เลยได้เราเจอกัน
เจมส์อาจจะยังนะ
มันป้าลงไปแล้วมันเต็ม
ฮะ
อาจจะยังนะ
มันไม่มีเต็ม มันมีสองจุดห้าโลป่ะ
สิบเมตรได้ไหม
สิบเมตร
สองจุดหก
เจ
สองจุดหกนี่หลับตาก็ถึงแล้ว
ม
โอ้โห
สิบเมตรได้ไหมอ่ะ
รอเหรอ
สองสองสองจุดหกครับผมแบบปุ๊บถึงแล้วอย่างเงี้ย
สุดยอด
ฮะ
สิบเมตรก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
สิบเก้าก็เลยแล้ว เออเริ่มออกกำลังกายเลยครับ
แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว
เราเริ่มออกกำลังกายกันนะครับได้ดี
เกี่ยวกันนะ
อ๋อใช่เพราะตอนนี้ยังไม่ได้วิ่งไงทำงานเยอะอะ
ก็งานเราไม่งานเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นไม่เห็นได้เจอเลยอ่ะ
ไม่เห็นมีงานให้เราเห็นเลย
ได้เจอไหมอ่ะงานเยอะ
งงว่ามีแต่งานไม่มีผลงานเลยนะ
ใช่
ทำอะไรคือทำเก็บไว้ดูคนเดียวเงี้ยเหรอ เอาเป็นว่า เออว่ะแต่เยอะจริง เดี๋ยวเปิดตารางให้ดูได้ ครับ ไม่มีครับ
นี่
ยังไม่มีเรียกว่ายังไม่มี แต่ว่ามีแต่ว่า แต่ว่าอื่นๆมีครับ
เอาต่อไปอีกที เอาต่อไปอีกที
ผมก็จำไม่ได้ฝากคุณค้นหน่อยปีนี้แหละ
เราซื้อของไปไหม
อย่าลืมนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเจอกันครับทำไมอ่ะ
แต่พี่รวม
ได้ได้ได้